สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำอนุกรมนะคะ ในข้อสอบครูผู้ช่วยเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง แปด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า แล้วก็ห้าสิบสี่ มันเป็นรูปแบบของการเพิ่มขึ้นของเลขใช่ไหมคะ เราก็ไปดูเลย จากแปดไปสิบสอง บวกเท่าไหร่คะ บวกสี่ จากสิบสองไปยี่สิบเอ็ด บวกเก้า จากยี่สิบเอ็ดไปสามสิบห้า บวกเท่าไหร่คะ สิบสี่ จากสามสิบห้าไปห้าสิบสี่ บวกสิบเก้าใช่ไหมคะ สิบเก้า อ่ะ ทีนี้เราก็ลองมาดูซิ เอ๊ะ จากสี่ไปเก้า จากเก้าไปสิบห้า ลักษณะการห่างมันประมาณเท่าไหร่คะ ห้าใช่ไหม อ่ะ สี่ไปเก้าคือบวกห้า จากเก้าไปสิบสี่ก็คือบวกห้าเหมือนกัน จากสิบสี่ไปสิบเก้าก็คือบวกห้า แสดงว่าเราจะเห็น concept แล้วว่ามันจะบวกห้าไปเรื่อย ตัวถัดไปก็ต้องควรจะบวกอะไรด้วยเหมือนกัน บวกห้า จากสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าคือเท่าไหร่คะ คือยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น ห้าสิบสี่บวกกับยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่คะ เป็นเจ็ดสิบแปดใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปด มีช้อยไหมคะ ตอบข้ององูได้เลย อ่ะ ไปดูข้อที่สองกันนะคะ จากเจ็ดไปเก้า เก้าไปสิบสาม สิบสามไปยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบเจ็ด เป็นการเพิ่มขึ้นเหมือนกันเนาะ ก็เพิ่มขึ้นเราก็จะดูลักษณะการบวกก่อน ว่ามันจะมีความสัมพันธ์ไหม เจ็ดไปเก้าก็คือบวกสอง จากเก้าไปสิบสามก็คือบวกสี่ จากสิบสามไปยี่สิบเอ็ดก็คือบวกแปด จากยี่สิบเอ็ดไปสามสิบเจ็ดก็เป็นบวกเท่าไหร่คะ สิบหก อ่า ทีนี้ เราก็ต้องมาดูแล้ว เอ๊ะ จากสองไปสี่ จากสี่ไปแปด จากแปดไปสิบหก มันมีความสัมพันธ์กันอะไรกันบ้าง มันก็คือเลขตัวนี้ สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสองได้สิบหก สิบหกคูณสองก็ได้เท่าไหร่คะ สามสิบสอง ใช่ไหม แสดงว่าตัวถัดไปก็ต้องบวกเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง นั่นเอง แล้ว สามสิบเจ็ด บวกกับ สามสิบสอง เป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ หกสิบเก้า มีช้อยไหมคะ มีคือข้อคอควาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หกสิบเก้า นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะ อนุกรมมันจะมีตั้งแต่ชั้นเดียว สองชั้น มีทั้งการบวก การลบ แล้วก็การคูณ เราก็ต้องค่อยๆดูไปนะคะว่า เออ มันเป็นแนวโน้มเพิ่ม เพิ่มขึ้น ลดลง หรือเป็นยังไงนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ